นี่สวยมากนะคะ นางสวาหะ นกรนะคะ อันนี้อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ ก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะ ฟอร์มสวยเลยนะคะ100 บาท เวลาโตขึ้นก็จะเปิดด่างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้พามาชมหลายวันเลยนะคะ เทพธิดา มีพี่ๆถามกันเข้ามา อันนี้ใบแข็งก้านแข็งมากนะคะ แล้วเขาก็สามารถกัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะ ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ70 บาทนะคะสำหรับเทพธิดาค่ะ สีหวานนะคะ สมชื่อเขาเลยนะคะ แล้วก็ไม้ตัวนี้นะคะ ค่อยๆกัดมาเรื่อยดูจากใบล่างนะคะ เขาจะเขียวมาก่อนค่ะ นะคะเขียวมาแล้วก็ค่อยๆกัดนะคะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลย ไก่เมรีนะคะ ไก่เมรีให้ไปกระถางละ50นะคะ ไก่อันนี้ก็จะออกหน้าชมพูชมพูนะคะ ไก่เมรีค่ะ อันนี้มนสวรรค์นะคะ ต้นละ35ค่ะ เริ่มมีออกแล้วนะคะ ชุดนี้มนสวรรค์ นี่จะเป็นพญาหงส์นะคะพญาหงส์ต้นละ50นะคะพญาหงส์เวลาโตนี่จะมีหูใต้ใบนะคะ หมอยอดเดชนะคะ หมอยอดเดชต้นละ80นะคะ อันนี้ใบแข็งแต่เด็กเลยนะคะ หมอยอดเดชเป็นไม้โทนชมพูค่ะ อันนี้เพชรมณีนะคะ ต้นละ80 บาทนะคะสำหรับเพชรมณี อันนี้ก็กัดสีชมพูนะคะ เวลาโตขึ้นตอนเด็กก็จะเป็นเขียวล้วนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอสงไขยนะคะ ไม้ป้ายเขียวแล้วก็กัดสีด้วยนะคะ ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะ อสงไขยค่ะ ยอดมงกุฎนะคะ ไม้ตามหาค่ะ เขากัดแดงด้วยด่างด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะ ยอดมงกุฎค่ะ ไก่ฮาวายนะคะ อันนี้กระถางละ50 บาทนะคะ หน้าเขาก็กัดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นตระกูลไก่นะคะ เส้นใบออกขาวๆ หน้ากัดออกสีส้มๆหน่อยนะคะค่ะด่างประมาณนี้จะอยู่ที่50 บาทนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสีค่ะ เขาสมิงนะคะ เขาสมิง อันนี้กัดสีแล้วค่ะ ต้นละ70 บาทนะคะ เขาสมิงโทนเขาจะออกส้มๆแดงๆนะคะ เป็นไม้เก่ากัดสีนะคะ แต่ไม้อันนี้จะกัดเร็วนะคะ นี่ชื่อว่าเขาสมิงนะคะ เนี่ยค่ะ ภูพิงนะคะ ภูพิงให้ไปกระถางละ50 บาทนะคะ เป็นไม้ออกโทนชมพูหวานๆนะคะ ทรงไม่สูงค่ะ ไม้ตัวนี้ ม่านนางพิมพ์นะคะอันนี้ต้นละ60 บาทนะคะ ต้นโตแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็กัดสีแล้วนะคะ อีกไม่กี่อีกนิดเดียวนะคะ กัดเต็มแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือใบล่าสุดนะคะ ก็ตอนนี้มีแบ่งต้นละ60นะคะ ใครจะทำกอก็ตอนนี้มีแบ่งจำนวนหลายต้นเลยนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์เขาจะกัดสีชมพูค่ะเนี่ยนะคะ ใช่ม่านนางพิมพ์ทั้งหมดเลยนะคะ เขาเป็นรุ่นเดียวกันเลยแล้วก็กัดเนี่ยค่ะ นี่แย่งกันกัดเลยนะคะ นาลีบูรพานะคะ ไม้ป้ายชมพูค่ะ นี่นะคะ แต่ละใบเราก็จะได้ลุ้นเลยนะคะ ว่าเขาจะป้ายแบบไหนนะคะ ขออยู่ที่ราคา50 บาทค่ะ นารีบูรพา อันนี้กุมภกันนะคะ ก็จะเป็นใบยาวสีแดงนะคะ เดี๋ยวเม็ดขาวเขาก็จะเริ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ไปต้นละ50ค่ะสำหรับกุมภกันนะคะกันหาชาลีนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ก็เขาจะเป็นไม้เก่านะคะ กันหาชาลีให้ไปต้นละ70นะคะ กันหาชาลีกัดสีสวยนะคะ เวลาโตขึ้น บัวหิมะนะคะ บัวหิมะก็อันนี้เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยๆนะคะ ใบดกเป็นออกใบกลมนะคะ พื้นจะออกขาวชมพูค่ะ ให้ไปต้นละ50นะคะสำหรับบัวหิมะนะคะ หนุมานหาวนะคะ อันนี้คือตับรามเกียรติ์นะคะ ให้ไปต้นละ100ค่ะ จะเป็นพื้นขาวแล้วก็เม็ดแดงนะคะ เม็ดก็จะเริ่มขึ้นเวลาโตขึ้นนะคะ รามสูรนะคะ ก็จะเริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ตอนเด็ก นี่ก็ไซส์นี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ อันนี้มีสำรองนะคะเผื่อท่านใดสนใจเอาไปทำฟอร์มกอก็สวยค่ะ ไม้ตัวนี้ตกพุ่มดีนะคะ รามสูร80 บาทค่ะ อันนี้เพชรไพรินนะคะ เพชรไพรินต้นละ50นะคะ เป็นไม้โทนหวานๆเลยชมพูนะคะ เทราปตีนะคะ ต้นละ90 บาทนะคะ เทราปตีนี่ค่ะ สวยมากนะคะ กวนอิมนะคะ ไม้โทนขาวอันนี้อยู่ที่40 บาทนะคะ กวนอิมค่ะ ตะวันชิงภพนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ที่หูชิดกันเลยนะคะ ขออยู่ที่70 บาทนะคะ ตะวันชิงภพพราวนะคะ พราวกำลังสวยเลยนะคะนี่ อันนี้ขออยู่ที่70 บาทนะคะ พราวชื่อดีด้วยนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมี ไม้คู่เหมือนเขานะคะ ชื่อพร่างนะคะ พร่างพราวนะคะสบายนางฟ้านะคะ กระถางละ100 บาทนะคะสบายนางฟ้าออกกัดชมพูนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะนี่ยิ่งโตจะยิ่งป้ายชัดขึ้นนะคะอันนี้ขอต้นละ100ค่ะ อันนี้กำลังสวยเลยนะคะเขื่อนสิริกิติ์ค่ะเขื่อนสิริกิติ์ก็ให้ไปต้นละ50นะคะ ข้างในชมพูค่ะอันนี้ขุนขจรเดชนะคะ ต้นละ60ค่ะ ดาบซามูไรนะคะอันนี้ต้นละ80 บาทนะคะ เวลากัดเขาจะกัดออกโทนเขียวๆแดงๆนะคะ สวยมากแล้วก็ใบยาวได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้เท้ารำไพนะคะ ไม้ป้ายค่ะ ป้ายสีแจ่มมากนะคะ ให้ไปต้นละ70นะคะสำหรับเท้ารำไพนะคะ เป็นตระกูลเท้าค่ะตับเดียวกับเท้าหิรัญพนาศูนย์เท้ามหาพลเท้าจันทชนนะคะ อันนี้เท้ารำไพการจะออกสีแบบนี้ด้วยนะคะ แดงระเรื่อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เรียกทรัพย์นะคะ ต้นละ80นะคะสำหรับเรียกทรัพย์ค่ะ ใบกลมนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก เขาสมิงจะอยู่ที่70 บาทนะคะ เขาสมิง กัดหน้าเร็วนะคะนี่ใบตอนเด็กเป็นแบบนี้ไม่กี่ใบเขาก็กัดแล้วนะคะนี่อันนี้คือไซส์ที่ส่งค่ะ70 บาทนะคะเขาสมิงอันนี้จะเป็นนำโชคนะคะใบกลมๆนะคะให้ไปอยู่ที่กระถางละ90 บาทนะคะนำโชคค่ะอันนี้ก็สวยค่ะเป็นสีชมพูนะคะพรมคีรีนะคะพรมคีรีอันนี้ให้ไปต้นละ50นะคะพรมคีรีค่ะ ไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะไก่ฝรั่งน่าจะออกส้มๆนะคะ นี่นะคะท่านใดสนใจสะสมตระกูลตับไก่นะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะตอนนี้ก็มีออกหลายตัวอยู่นะคะปิ่นลัดนะคะปิ่นลัดอันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละ80นะคะสำหรับปิ่นลัดค่ะ นี่นะคะเป็นไม้ขาวค่ะตอนเด็กๆจะมีความคล้ายหนุมานหาวนะคะแต่คนละทรงใบกันพอโตนะคะก็จะกัดในชมพูอันนี้ก็มนชาละวันนะคะมนชาละวันกับชาละวันคนละชนิดกันนะคะอันนี้จะเป็นมนชาละวัน นี่อันนี้ให้ไป150นะคะมนชาละวันอันนี้จะหายากกว่าชาละวันนะคะ พญานาคราชนะคะอันนี้กาบชูช่อสวยมากนะคะพญานาคราชเวลาโตไปบางทีเขาจะมีหงอนตรงหน้าใบนิดนึงด้วยนะคะเวลาแก่ตัวเต็มที่ท่านใดสนใจนะคะไซส์นี้ขออยู่ที่50 บาทเท่านั้นนะคะเป็นไม้กาบรุ่นแรกๆเลยนะคะสำหรับพญานาคราชค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวงซับนะคะพวงซับ สีออกแสดๆส้มๆอันนี้สีนี้สวยนะคะ นี่เวลาโตก็ใบใหญ่ค่ะก็ให้ไปอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะมีชื่อว่าพวงซับค่ะไก่อมรินนะคะอมรินจะกัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะไก่อมรินอยู่ที่80นะคะนี่ค่ะเริ่มกัดมาแล้วนะคะสาวเมืองสิงห์นะคะอันนี้โทนชมพูค่ะกัดสีนะคะก็นี่ค่ะเริ่มใบใหญ่ขึ้นนะคะอันนี้คือใบล่าสุดนะคะก็ถ้าใครสนใจสาวเมืองสิงห์ตอนนี้มีแบ่งนะคะต้นละ50 บาทนะคะตอนเด็กจะเป็นสีออกเขียวนะคะนี่อันนี้พามาชมตอนโตค่ะเพราะบางทีเราเห็นตอนเด็กเขียวๆนะคะเราก็ไม่รู้จะโตไปเป็นแบบไหนนะคะ นี่ก็เลยแวะพามาชมต้นแม่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะสาวเมืองสิงห์อันนี้โตสวยมากนะคะกัดชมพูแบบทั้งใบเลยเดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะว่าโตเป็นยังไงนะคะตอนเด็กเขาจะเป็นแบบว่าเขียวๆหน่อยเหมือนลูกเป็ดขี้เหร่นะคะโตมาสวยอันนี้ขออยู่ที่50 บาทค่ะสาวเมืองสิงห์อันนี้จะเป็นหนุมานประสานกายนะคะสำหรับประสานกายเนี่ยต้นเขาจะไม่โตนะคะ นี่ไม้ป้ายค่ะก็เมื่อก่อนนี่ราคาแรงมากนะคะสำหรับไม้ ประสานกายนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้หนูมีมาแบ่ง2กระถางนะคะ กระถางละ100 บาท อันนี้ต้นที่1ค่ะ นี่อันนี้ต้นที่2นะคะ ป้ายมาแล้วทั้งคู่ค่ะเนี่ยค่ะแหลมทองนะคะเขาสามารถกัดได้แบบนี้เลยนะคะ แหลมทอง ก็ท่านใดสนใจแหลมทอง ตอนนี้ก็จะมี4นิ้วแบ่งต้นละ50นะคะ ตอนเด็กเขาจะเขียวมาก่อนเนี่ยค่ะ ออกหน่อพอดีเลยเราก็จะเห็นว่าเขาเขียวมาเลยล้วนนะคะ พอโตขึ้นโตขึ้นจุดก็จะเริ่มขึ้นแล้วก็เริ่มชมพูค่ะ แหลมทองเนี่ยค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ อันนี้จังหวัดสงขลานะคะ เดี๋ยวหนูเอาใบออกมาให้ดูแป๊บหนึ่งนะนี่ใบเขาซ้อนกันอยู่เลยนะคะ นี่คือจังหวัดสงขลาเวลากัดนะคะ ท่านใดสนใจก็ตอนนี้มีแบ่ง4นิ้วนะคะ จังหวัดสงขลาค่ะ อันนี้โชคล่ำซำนะคะ ด่างสวยเลยนะคะ อันนี้ขอราคา100 บาทนะคะ โชคร่ำซำชินบัญชรนะคะ อันนี้ต้นละ60 บาทค่ะ ชินบัญชรนะคะนี่อันนี้เป็นไซส์4นิ้วเริ่มทยอยกัดสีมาแล้วค่ะ อันนี้เทพอัสดงนะคะ นี่ มันจะออกเขียวๆดำๆนะคะ เทพอัสดงต้นละ50ค่ะ อันนี้มีชื่อว่าสุดอลังการนะคะ สุดอลังการ ให้ไป150นะคะ ไม้ตัวนี้เวลาโตใบใหญ่นะคะ สุดอลังการค่ะอำนาจนะคะอำนาจ อันนี้เป็นทรงใบแปลกนะคะ บางท่านก็จะเรียกหูยก บางท่านก็เรียกหลังเต่านะคะ ให้ไปต้นละ100ค่ะอำนาจนี่ค่ะ อันนี้ภูพิงนะคะ จะอยู่ที่กระถางละ50นะคะสำหรับภูพิงค่ะ ปีกกินรีนะคะ ต้นละ60นะคะ นี่กัดสีเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะ ฟอร์มกอเลยนะคะ หน้าใบเขาจะกัดออกสีส้มๆแดงๆแบบนี้นะคะ นี่มีแบ่งกอเดียวค่ะ ท่านใดสนใจหนูขออยู่ที่ราคาเอาไป90 บาทนะคะ90 บาทม้าแก้วนะคะม้าแก้ว หน้านี้ก็สวยค่ะ หน้านี้จะออกขาวๆเส้นใบชมพูนะคะ ให้ไปอยู่ที่80 บาท อันนี้มีต้นเดียวนะคะม้าแก้วค่ะ อันนี้เจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวก็เริ่มมีโตบ้างแล้วนะคะ นี่ อันนี้ไซส์4นิ้วนะคะ ท่านใดสนใจเจ้าสาวจะเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่ขออยู่ที่ราคานี้100 บาทค่ะ อันนี้ชมพูทวีปนะคะ ท่านใดสนใจอันนี้ไม้ป้ายชมพูนะคะ แต่เท่าที่เห็นแบบนี้นะคะ เขายังฟอร์มได้อีกนะคะ คือยังกัดสีไม่เต็มค่ะ กัดได้อีกค่ะ เขาจะกัดตรงพื้นเขียวๆนะคะ กัดออกชมพูอีกนะคะ ท่านใดสนใจชมพูทวีปไซส์นี้ขออยู่ที่80นะคะ80 บาทค่ะ อันนี้ลักกี้นะคะลักกี้กระดูกขาวเส้นใบแดง ทรงใบออกเรียวยาวนะคะ เป็นไม้ไทยนะคะ แต่ชื่อเขาจะออกภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ ท่านใดสนใจอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะลักกี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผาซ่อนแก้วค่ะ นี่นะคะ ผาซ่อนแก้วใบดกๆอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ60ค่ะผาซ่อนแก้วจังหวัดอ่างทองนะคะอ่างทองให้ไปต้นละ50นะคะอ่างทองก็จะเป็นไม้ใบกลมตับจังหวัดนะคะเนี่ยค่ะทองประกายแสดนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ที่กัดสีเร็วนะคะสีสวยออกแสดๆส้มๆตามชื่อเขาเลยนะคะก็ท่านใดสนใจหนูแบ่งให้ต้นละ50 บาทนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูก้านนะคะก้านไม้ตัวนี้จะออกสีแบบ แปลกๆสีส้มๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูก้านนะคะ นี่สีสวยนะคะใบก็สวยใครสนใจนะคะมีแบ่งต้นละ50 บาทชื่อว่าทองประกายแสดอันนี้เป็นไม้เก่านะคะพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูต้นละ50 บาทนะคะสำหรับพลอยชมพูก็จะเป็นไม้โทนเข้มนะคะอันนี้นะคะรัตนบุรีหรือพญาไกรสรสิงหราชนะคะให้ไปต้นละ50 บาทค่ะอันนี้จะเป็นอสูรนิ้วเพชรนะคะอสูรนิ้วเพชรเขาเริ่มออกแล้วนะคะอยู่ที่กระถางละ100 บาทค่ะอสูรนิ้วเพชร นี่ค่ะอันนี้คือเพชรไพรินนะคะ นี่อันนี้ยิ่งเต็มฟอร์มจะยิ่งออกชมพูนะคะเขาจะเป็นชมพูออกเปลือกขาวนิดหน่อยนะคะสำหรับเพชรไพลินกระถาง4 นิ้วจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทเท่านั้นนะคะนี่ค่ะชื่อก็ดีสีจะเป็นออกโทนชมพูนะคะเพชรไพรินวันเสาร์นะคะต้นละ100 บาทนะคะสำหรับวันเสาร์ไม้ใบกลมนะคะเทพดารุณีนะคะอันนี้ก็สีสวย นี่ค่ะไม้หายากนะคะเทพดารุณีให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะตัวนี้ก็สวยค่ะ ฟอร์มไม่สูงดีนะคะนี่ค่ะนี่เมืองเกาะเกร็ดด่างนะคะนี่ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป120 บาทนะคะสำหรับเมืองเกาะเกร็ดค่ะ อันนี้มีซับนะคะมีซับจะเป็นไม้กระดูกนะคะเส้นใบดำนะคะขออยู่ที่ราคาอันนี้ขอ60 บาทนะคะมีซับค่ะ นี่จับจังหวัดใบกลมนะคะจังหวัดระนองนะคะระนองต้นละ50ค่ะ นี่องคุลีมานนะคะองคุลีมานต้นละ50 บาทนะคะองคุลีมานหลวงปู่ขาวนะคะต้นละ100 บาทหลวงปู่ขาวก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะหัวใบจะออกชมพูหน่อยๆนะคะแต่ว่าพอกัดโตก็จะออกพื้นขาวๆเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะหลวงปู่ขาวสุดปรารถนานะคะสุดปรารถนา อันนี้ให้ไปกระถางละ50 บาทนะคะสุดปรารถนาค่ะก็สุดปรารถนานี่เป็นไม้โทนเข้มนะคะแต่ว่าเขาจะมีเม็ดแดงขึ้นกระจายทั่วใบเลยนี่จะเป็นยอดอัศวินนะคะยอดอัศวินให้ไปต้นละ60 บาทนะคะอันนี้ใบแข็งก้านแข็งแล้วก็เริ่มจะกัดสีมาแล้วนะคะนี่ค่ะยอดอัศวินอันนี้จะเป็นไก่นะคะไก่ตัวงามนะคะไก่ตัวงามให้ไปกระถางละ35นะคะอันนี้ก็กัดสีแล้วนะคะไก่ตัวงามค่ะ นะคะบ่อเงินก็จะเป็นพื้นออกขาวนะคะให้ไปต้นละ50 บาทค่ะบ่อเงินนะคะชื่อดีเลย อันนี้จะเป็นจังหวัดกระบี่นะคะจังหวัดกระบี่นี่เขาจะชมพูมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะอันนี้ให้ไป120 บาทนะคะจังหวัดกระบี่ค่ะเป็นตับจังหวัดใบกลมนะคะไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์พื้นเขียวกัดแดงนะคะกัดมาแล้วด้วยค่ะอันนี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะสำหรับไก่สวรรค์ค่ะ นี่นะคะอันนี้ยิ่งเลี้ยงนอกตู้ยิ่งโตค่ะก็จะยิ่งใบแข็งก้านแข็งมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นหยาดฝนนะคะท่านใดรออยู่หยาดฝนตัวนี้เป็นหยาดฝนใบยาวนะคะให้ไปอยู่ที่กระถางละ80 บาทนะคะสำหรับหยาดฝนนะคะ พลอยชมพูนะคะพลอยชมพูให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับพลอยชมพูหมายตัวนี้ก็หูใบสวยนะคะเม็ดใบเม็ดเขาเรียกอะไรเม็ดใบเม็ดจุดบนใบนะคะก็จะขึ้นทั่วใบเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะข้างในแดงสวยเลยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะหนูให้รหัสเป็นลูกไม้เบอร์9นะคะนี่ค่ะ ทศกัณฐ์นะคะก็จะมีเริ่มกัดมาบ้างแล้วเหมือนกันนะคะทศกัณฐ์ให้ไปอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะเป็นไม้กัดสีนะคะทศกัณฐ์นี่ตอนเด็กเขาก็จะเป็นใบเขียวๆเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆค่ะทุ่งสีทองนะคะทุ่งสีทองอันนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะ ก็ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ50นะคะสำหรับทุ่งสีทองค่ะ อันนี้จะเป็นจังหวัดนะคะตับจังหวัดสงขลาค่ะสงขลาให้ไปราคา80 บาทนะคะจังหวัดสงขลานี่เขาจะกัดสีอีกนะคะเป็นไม้ใบกลมโตก็กัดออกชมพูชมพูค่ะมงคลทรัพย์นะคะมงคลทรัพย์อันนี้ให้ไปต้นละ50นะคะสำหรับมงคลทรัพย์ค่ะก็จะเป็นตับเดียวกับสตรอเบอรี่เทพทรงศีลนะคะตับเดียวกันเลยเป็นไม้พื้นออกขาวๆแล้วก็มีจุดค่ะปีกินนารีนะคะก็ให้ไปอยู่ที่กระถางละ60 บาทนะคะปีกกินนารีค่ะนพเก้านะคะนพเก้าก็จะเป็นแบบป้ายด่างมาแล้วนะคะอันนี้ขอต้นละ80 บาทนะคะนพเก้าค่ะ นี่อันนี้กำลังสวยกันเลยนะคะขุมทองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทพเทวาป้ายนะคะเขาจะป้ายชมพูค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะเทพเทวาป้ายนะคะอันนี้ไก่แก้วมาลัยทองนะคะอันนี้ก็จะกัดออกเม็ดแดงๆนะคะขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะไก่แก้วมาลัยทองนะคะ จังหวัดลำพูนนะคะ จังหวัดลำพูนใบกลมนะคะ ออกโทนประมาณโทนขาวๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ จังหวัดลำพูนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ไม่มีชื่อค่ะ นี่นะคะ สีจะออกชมพูอมม่วงนิดนึงนะคะ ท่านใดสนใจอันนี้หนูขอต้นละ 70 บาทนะคะ หนูขอเป็นรหัสเบอร์1ละกันนะคะ ที่คำพรนะคะ ที่คำพรเป็นไม้ออกสีโทนชมพูเปิดๆนะคะ หัวใบมีเปิดเขียวด้วยนะคะ อันนี้ไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคา 90 บาทค่ะ ที่คำพร ใบดกๆนะคะ นี่จะเป็นนางกิรินีเทวีนะคะ ต้นละ 35 บาทค่ะ ก็จะเป็นไม้ที่อยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะ นางกิรินีเทวีค่ะนี้แวะพาชมเขื่อนสิริกิติ์นะคะ นี่เวลาโตขึ้นนะคะ สีชมพูก็จะเข้มขึ้นขอบใบจะออกเปิดๆนะคะ เขื่อนสิริกิติ์ก็ตอนนี้มี4นิ้วแบ่งต้นละ50นะคะสำหรับเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ อันนี้สวยมากนะคะ เป็นใบกลมชมพูนะคะ ใครรับต้นนี้นะคะ หนูขออยู่ที่110 บาท ชื่อว่าพัทยาค่ะ ฟอร์มไม่สูงด้วยนะคะ อันนี้ไม้แลนะคะ ไม้แลในอดีตค่ะ เป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะ เพชรสุวรรณโชติไม้ด่างใบแข็งนะคะ อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ เพชรสุวรรณโชติค่ะ นี่ก็ลูกไม้ผสมพรพระร่วงนะคะนี่อันนี้ต้นละ60ค่ะ ลูกไม้ผสมพรพระร่วง เป็นไม้ออกโทนเดียวกับพรพระร่วงเลยนะคะ จะออกโทนประมาณสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ อันนี้จะเป็น ภูเขาไฟฟูจินะคะ ก็คือโวลคาโนแผงเนี่ยแหละนะคะ เขาจะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ภูเขาไฟฟูจิหนูให้ไปต้นละ อันนี้ขอราคา100 บาทนะคะ เป็นไม้ด่างเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นตระกูลไก่นะคะ ไก่ฝรั่งนะคะเนี่ยค่ะ หน้าใบเขาจะกัดออกส้มๆนะคะ อันนี้ต้นละ50 บาทค่ะ ไก่ฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะ มีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะ เม็ดจะสีชมพูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สีเทพารักษ์อยู่ที่กระถางละ100นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้โทนออกเข้มๆหน่อยนะคะ เป็นน้ำตาลกระดูกออกดำๆนะคะ ท่านใดสนใจอันนี้ขออยู่ที่ราคา เอาไป60 บาทละกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ เส้นใบเขาจะออกดำๆนะคะ อันนี้จะเป็นเอกชัยนะคะ เอกชัย เป็นไม้ที่จะกัดสีชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะนี่ทรงใบคล้ายๆสายพระเนตรค่ะไม้อันนี้นะคะ ก็ให้ไปอยู่ที่ต้นละ60นะคะสำหรับเอกชัยค่ะ อันนี้เป็นโวเคโนนะคะโวเคโนก็จะเป็นไม้ด่างนะคะ ขออยู่ที่ราคานี้เอาไป120 บาทนะคะโวเคโนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกำแพงแสนนะคะกำแพงแสน ขออยู่ที่ราคานี้40 บาทนะคะกำแพงแสนก็จะเป็นไม้ออกสีเปิดนะคะ อันนี้สุวรรณภูมินะคะ หน้าเงาเลยนะคะ นี่ไซส์นี้มีต้นเดียวนะคะ หนูขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ สุวรรณภูมินี่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะ ไม้ใบยาวนะคะ พื้นเขาจะออกขาวแล้วก็เม็ดแดงนะคะ ให้ไปกระถางละ 150 นะคะ มีชื่อว่าบวรรัตนโกสินทร์ค่ะ อันนี้เป็นเพชรสีนินนะคะ ไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ อันนี้เป็นให้ไปให้อยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ มีอยู่ประมาณ 4 กระถางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์ กัดหน้าเริ่มมาแล้วค่ะ ให้ไป 120 บาทนะคะ ไก่แก้วสวรรค์แล้วนะคะ ใบใหญ่ค่ะเวลาโต อันนี้ขอ 100 บาทนะคะ ไก่สมพงษ์นี่ค่ะ อันนี้ขุนศรีโคชคงนะคะ ขุนศรีโคชคงก็โตกัดแดงนะคะ ลายใบสวย ตอนเด็กๆก็จะเป็นไม้เขียวค่ะ ไม้อันนี้จะเป็นตับเดียวกับฮกหลงนะคะ ตับเดียวกันเลย ก็ท่านใดสนใจขอต้นละ 35 นะคะ ขุนศรีโคชคงค่ะ นี่ท่านใดชอบไม้ที่แบบสีสวยมาแต่เด็กนะคะ ก็จะมีอันนี้ค่ะอันนี้คือจันฉายนะคะ อยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ เขาจะกัดสีนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เราไม่ต้องรอกัดสีค่ะ ถ้าเป็นพันธุ์นี้ อันนี้ก็จะเป็นปีกหงส์นะคะ ปีกหงส์ให้ไปกระถางละ 100 นะคะสำหรับปีกหงส์ค่ะ เริ่มกัดแล้วนะคะอันนี้โรสนะคะโรสอันนี้จะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ ขออยู่ที่ราคาไป 90 บาทนะคะสำหรับโรสนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้พญานาคราชนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นี่ลายเขานะคะ เวลาโตขึ้นเป็นไม้กาบนะคะ นี่ค่ะ